สวัสดีจ้า วันนี้เรามาต่อกันคลิปที่สาม คลิปที่สามจะต่อดอกที่สองเข้ากับดอกที่สาม ดอกที่สองกับดอกที่สามต่อกันก็ทำเหมือน ทำเหมือนกับดอกที่หนึ่งต่อกับดอกที่สอง ทำเหมือนกันหนึ่งต่อกับดอกที่สอง ถักแบบนี้ เริ่มถักนี่นะ นี่อันนี้ชิ้นที่สามนี่ชิ้นที่สองแล้วก็เริ่มถักจาก มุมนี้มา เริ่มถักจากมุมนี้มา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 มุมนี้ แล้วก็ถัก เรื่อยๆมาไม่ต้องต่ออะไรแล้วถักเรื่อยๆมา จนจบแถว พอจบแถวเสร็จเราก็มาต่อแถวที่สี่แถวที่สี่ก็ไม่มีอะไร จะแตกต่างตรงมุมนิดหน่อยนอกนั้นก็ถักเหมือนกันหมด แถวที่สี่นะจะมาแนะนำแถวที่สี่ต่อ แถวที่สี่นี้แถวสาม หนึ่งสองสามสี่งานชิ้นที่สี่ งานชิ้นที่หนึ่งงานชิ้นที่งานชิ้นที่หนึ่งงานชิ้นที่สองงานชิ้นที่สามงานชิ้นที่สี่ งานชิ้นที่สี่แล้วก็มาเริ่มถักจากมุมนี้ เริ่มเริ่มต่อจากปุ่มนี้นะ ปุ่มนี้เดี๋ยวขยับให้ดูชัดๆ เริ่มต่อจากปุ่มนี้ ถ้าเราถัก งานชิ้นที่สองที่สามที่หนึ่งที่สองที่สามได้อันนี้ก็ไม่ยาก ต่างกันนิดหน่อย ถัก มาต่อปุ่มนี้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 พอมามุมพอมุมนี้ ชิ้นที่สี่งานชิ้นที่สี่เราต้องต่อสองมุม นะจะมีมุม ต่อมุมเข้ากับ งานชิ้นที่สาม แล้วก็มาต่อมุมเข้ากับงานชิ้นที่หนึ่ง งานเราจะได้แล้วแบบนี้ ต่อเข้ากับชิ้นที่สามต่อเข้ากับชิ้นที่หนึ่ง นอกนั้นแล้วก็ถัก ต่อเหมือนเดิม ต่อเหมือนเดิม พอ พอสุดท้ายก็มา ตรงนี้ ต่อเข้ากับมุมตรงนี้สุดท้าย งานแล้วก็จะได้แบบนี้ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ สามสี่ ถักชิ้นที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ก็ไม่ก็ก็เหมือนเดิมมีต่างแค่ตรงมุมนิดนิดหน่อยแถวที่สี่ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะมาแนะนำแค่ตรงนี้ ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะ เอ่อต้องย้อนเข้าไปดู ช่วงต่อเนี่ย ช่วงต่อต้องย้อนเข้าไปดูคลิปที่สอง อี พี ที่สอง แต่ถ้าใครย้อนอยากย้อนอยากดูแต่แรกเลยก็ย้อนดูตอนคลิปที่หนึ่งเลย คลิปหนึ่งก็ จะจะแนะนำสอนการทำดอกตรงกลาง เข้าใจเนาะ งานชิ้นที่สี่ ต่อเข้ากับมุมนี้ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้เนาะ เอ่อ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมช่อง จะพยายามปรับปรุงเรื่องเสียงเรื่องภาพให้ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ คลิปต่อไปจะมีอะไรใหม่ๆมาแนะนำมาสอนกันอีก คอยดู แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้า